สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose และก็สวัสดีอีกครั้งสำหรับวันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยนะฮะ เพื่อนๆได้ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างเอ่ย วันเนี้ยเราจะมารับชมรับฟัง เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกหลอกอีกต่อไป
เตรียมพร้อมรับมือแปดกลยุทธ์ของเหล่าคนชั่ว เมื่อพวกมันรู้ว่าคุณรู้ทัน เคยไหม รู้ความลับชั่วร้ายของคนเลวเข้า แต่ดันถูกมันจับได้ว่าคุณรู้ความจริง สถานการณ์จะบานปลายขนาดไหน เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเกมมันกำลังจะเริ่มต้น เมื่อเหล่าคนคิดร้ายรู้ว่าแผนการชั่วๆของพวกมันถูกคุณจับได้ พวกมันมักจะตอบสนองด้วยวิธีการที่คาดเดาได้ค่อนข้างแม่นยำ ในวิดีโอนี้ เราจะมาเปิดโปงกลยุทธ์ของเหล่าคนชั่วเหล่านี้แบบตรงไปตรงมา เพื่อให้คุณเข้าใจกลไกการทำงานของพวกมัน การรู้เท่าทันพฤติกรรมของเหล่าคนชั่ว เป็นด้านแรกที่สำคัญในการป้องกันตัวคุณเองจากเจตนาอันร้ายกาจของพวกมัน ดังนั้นมาดูกันเลยว่า พฤติกรรมทั่วไปที่คุณคาดหวังได้จากเหล่าตัวปัญหาเหล่านี้มีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งคนชั่วเมื่อถูกจับได้ พวกมันจะบิดเบือนปฏิเสธ ดิ้นรนเอาตัวรอด เคยเจอไหม พวกที่ทำผิด พอถูกจับได้ ปากก็ปฏิเสธหน้าก็ทำไม่รู้ไม่ชี้ พยายามบิดเบือนความจริงให้ตัวเองดูดี เหยียดหยามความรู้สึกเหยื่อ พยายามทำให้คุณสงสัยว่าตัวเองคิดผิดหรือเปล่า พวกมันเก่งกาจในการใช้ความคลุมเครือของสถานการณ์เอาตัวรอด ดิ้นรน ไม่ยอมรับความผิด พยายามลดทอนความรุนแรงของการกระทำ บอกว่าแค่เรื่องเล็กน้อย ไม่อันตราย อย่าหลงกลพวกมัน จงยืนหยัดในความจริง มั่นใจในคำพูดของคุณ รวบรวมหลักฐานให้แน่นหนา เผยความชั่วร้ายของพวกมันให้โลกได้รู้ จำไว้คนชั่วเมื่อถูกจับมักจะดิ้นรนเอาตัวรอด แต่เราต้องไม่ยอมแพ้ สู้เพื่อความถูกต้อง สู้เพื่อความยุติธรรม
ข้อความนี้สะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมทั่วไปของคนที่กระทำความผิด เมื่อถูกจับได้ว่ากำลังปกปิดความจริงอยู่ คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับรู้ความจริงและเรียกร้องความยุติธรรม แต่สิ่งสำคัญคือต้องรักษาความสงบ ไม่หลงไหลไปกับอารมณ์ และดำเนินการด้วยปัญญา โดยใช้หลักฐานและข้อเท็จจริงเป็นพื้นฐาน ถึงแม้ฝ่ายตรงข้ามจะพยายามบิดเบือนปฏิเสธและโจมตีกลับ แต่ถ้าคุณมีหลักฐานรองรับอย่างชัดเจน ก็ยังคงต้องยืนหยัดเรียกร้องความยุติธรรมอย่างสงบและมั่นคง อย่าตกอยู่ในกับดักของการถูกยั่วยุอารมณ์ รักษาสติและใช้เหตุผลเป็นหลัก การเผชิญหน้ากับคนที่ละเมิดความถูกต้องย่อมเป็นเรื่องยาก แต่ด้วยหลักฐานและการยึดมั่นในความจริง คุณจะสามารถเอาชนะการบิดเบือนและการปกปิดได้ในที่สุด ความอดทนและการรักษาสันติวิธีจะเป็นจุดแข็งของคุณ เพราะความยุติธรรม รวมอยู่ฝ่ายคุณ ข้อที่สองคนชั่วจอมจัดการที่พร้อมควบคุมคุณ ระวังไว้ให้ดี คนชั่วมักใช้ความเชี่ยวชาญด้านการจัดการเป็นอาวุธ พวกมันจะใช้กลอุบายโจมตีทางอารมณ์ จุดยืน หรือคุณค่าของคุณ เพื่อบิดเบือนความคิดและควบคุมการกระทำของคุณ อย่าหลงกลพวกมัน จงฉลาด รู้เท่าทันกลยุทธ์สอบล้อเสน่ห์และความรู้สึกผิดที่พวกมันใช้เพื่อหวังผลประโยชน์ เชื่อสัญชาตญาณของคุณ อะไรดูดีเกินจริง มักมีอะไรแอบแฝง จงรอบคอบ ตรวจสอบให้แน่ใจก่อนตัดสินใจ จดบันทึกทุกอย่าง เก็บบันทึกคำสัญญา การกระทำของพวกมันไว้เป็นหลักฐาน เผื่อไว้หากจำเป็นต้องใช้เพื่อเอาชนะความชั่วร้าย อย่าปล่อยให้คนชั่วจัดการคุณ ยืนหยัดในความถูกต้อง ปกป้องตัวเอง และอย่าให้พวกมันได้สมหวัง
ข้อคิดเตือนที่ดีมากเกี่ยวกับการระวังพฤติกรรมการหลอกลวงและครอบงำของคนที่มีเจตนาร้าย การที่พวกเขาใช้วิธีการจัดการหรือการบิดเบือนอารมณ์ความรู้สึก การสร้างความรู้สึกผิด และการโน้มน้าวให้คุณทำตามประโยชน์ของพวกเขานั้นเป็นสิ่งที่ต้องระวังอย่างยิ่ง คำแนะนำของคุณในการเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตนเอง ตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างรอบคอบ บันทึกหลักฐานไว้และยืนหยัดเพื่อความถูกต้องนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก การไม่หลงกลการหลอกลวง และไม่ยอมตกเป็นเหยื่ออยู่ภายใต้การควบคุมของคนพวกนี้ จะช่วยให้คุณรักษาความมั่นคงทางจิตใจ และรักษาอำนาจในการตัดสินใจด้วยตนเองได้ ความตื่นตัวและระมัดระวังต่อกลยุทธ์ทุกรูปแบบของคนมีเจตนาร้าย จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันจากการถูกกลอกให้หลงผิดไปจากหลักการ และคุณค่าของตัวคุณเอง การดำรงอยู่บนความยุติธรรมและความซื่อสัตย์นั้นเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ข้อที่สามเมื่อคนชั่วขู่เข็น มุกเด็ดปราบเปล่าร้าย เหล่าผู้ฟังที่รัก เคยเจอคนชั่วชอบข่มขู่เอาเปรียบกันบ้างไหม พวกมันเหมือนงูพิษที่คอยแผ่แม่เบี้ยขู่เข็นให้เราหวาดกลัว ปิดปากไม่ให้เราพูด พยายามควบคุมทุกอย่าง กลยุทธ์ของพวกมันเหรอ ก็มีทั้งขู่ทั้งแบล็กเมย์หรือใช้ความรุนแรงโชว์พลังนั่นแหละ แต่ฟังนะ เราไม่จำเป็นต้องยอมแพ้ต่อพวกมัน จงจำไว้ อย่าหวาดกลัว ยืนหยัดเผชิญหน้ากับมัน หาเสียงช่วยเหลือ บอกคนรอบข้าง ครอบครัว เพื่อน หรือติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สร้างเครือข่ายสนับสนุนหาพวกพ้องที่พร้อมจะยืนหยัดเคียงข้าง จำไว้พวกเรามีพลังมากกว่าที่คิด อย่าปล่อยให้คนชั่วมาควบคุมชีวิต ลุกขึ้นสู้และเอาชนะมัน นี่แหละคือเคล็ดลับเด็ดๆในการปราบเหล่าร้าย
คำแนะนำที่ดีมากในการรับมือกับการข่มขู่และการคุกคามจากคนที่มีเจตนาร้าย การไม่ยอมหวาดกลัว การแสวงหาความช่วยเหลือจากบุคคลอื่นหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และการสร้างเครือข่ายสนับสนุนเพื่อยืนหยัดร่วมกันนั้น เป็นแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพ การข่มขู่และการใช้กำลังเพื่อครอบงำผู้อื่นเป็นสิ่งที่ไม่สมควรยอมรับอย่างยิ่ง การรวมพลังกันของผู้คนที่ยึดมั่นในความถูกต้องจะเป็นกำลังสำคัญในการต่อต้านและขจัดพฤติกรรมอันชั่วร้ายเหล่านี้ได้ในที่สุด อย่ากลัวที่จะเรียกร้องความช่วยเหลือ และอย่ายอมจำนนต่อการคุกคามใดๆ เพราะความยุติธรรมอยู่ฝ่ายของคุณ การสร้างเครือข่ายให้เข้มแข็งและการยืนหยัดอย่างสันติจะนำมาซึ่งชัยชนะเหนือความชั่วร้ายได้ในที่สุด ขอให้คุณและทุกคนมีกำลังใจและพลังในการต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้องต่อไป ข้อที่สี่ คนชั่วปลุกปั่น แตกแยกกลยุทธ์สุดร้ายกาจ เคยเจอคนชั่วชอบยุยงให้คนทะเลาะกันไหม พวกมันเหมือนปีศาจร้ายคอยปลุกปั่น สร้างความแตกแยก ทำไมพวกมันถึงทำแบบนั้น ก็เพื่อกลบเกลื่อนความชั่วร้าย หวังจะเอาเปรียบ กลยุทธ์ของพวกมันมีอะไรบ้าง เล่นกับอารมณ์ บิดเบือนข้อมูล ใส่ร้ายป้ายสี แบ่งแยกกลุ่ม แต่ระวังนะ อย่าหลงกลมองโลกในแง่ดี สามัคคีคือพลัง ร่วมมือกัน เปิดโปงความชั่วร้าย จำไว้ คนชั่วกลัวความสามัคคี พวกมันต้องการความวุ่นวาย อย่าปล่อยให้พวกมันเอาชนะ สู้กลับ ปกป้องความสามัคคี
คนที่แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบย่อมพยายามหนีจากความรับผิดชอบและกลบเกลื่อนความจริงโดยวิธีการต่างๆ การรักษาสมาธิจดจ่ออยู่กับหลักฐานและข้อเท็จจริง ไม่ยอมหลงผิดตามการบิดเบือนเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ จะทำให้เราเอาชนะพวกเขาได้ในที่สุด ความยุติธรรมและการเปิดเผยความจริงอยู่เคียงข้างเรา ดังนั้นเราต้องมุ่งมั่นต่อสู้อย่างสันติวิธี ด้วยหลักฐานและข้อเท็จจริงเป็นแนวทางปฏิบัติ เราจะเอาชนะกลยุทธ์การสร้างสถานการณ์ความวุ่นวายเพื่อกลบเกลื่อนความผิดได้ในที่สุดข้อที่ห้าคนชั่วสร้างละครเบี่ยงเบนความสนใจ เคยเจอคนชั่วชอบสร้างเรื่องราววุ่นวายเบี่ยงเบนความสนใจไหมครับ พวกมันเหมือนนักมายากลตัวยง สร้างความโกลาหล ปั้นน้ำเป็นตัว ปั้นดินเป็นรูป ทำไมพวกมันถึงทำแบบนั้น ก็เพื่อกลบเกลื่อนความชั่วร้าย พลิกแพลงสถานการณ์ กลยุทธ์ของพวกมันมีอะไรบ้าง โยนความผิดใส่คนอื่น โจมตีบุคคล เหมารวม ปั่นกระแส แต่ระวังนะ อย่าหลงกลจดจ่ออยู่กับประเด็นหลักหาหลักฐานเปิดโปงความเท็จ อย่าให้พวกมันเบี่ยงเบนความสนใจ จำไว้ คนชั่วกลัวความจริง พวกมันพยายามหนีความรับผิดชอบ อย่าปล่อยให้พวกมันเอาชนะ สู้กลับเปิดโปงความชั่วร้าย
คนที่แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบย่อมพยายามหนีจากความรับผิดชอบและกลบเกลื่อนความจริงด้วยวิธีการต่างๆ การรักษาสมาธิจดจ่ออยู่กับหลักฐานและข้อเท็จจริง ไม่ยอมหลงผิดตามการบิดเบือนเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ จะทำให้เราเอาชนะพวกเขาได้ในที่สุด ความยุติธรรมและการเปิดเผยความจริงอยู่เคียงข้างเรา ดังนั้นเราต้องมุ่งมั่นต่อสู้อย่างสันติวิธี ด้วยหลักฐานและข้อเท็จจริงเป็นแนวทางปฏิบัติ เราจะเอาชนะกลยุทธ์การสร้างสถานการณ์ความวุ่นวายเพื่อกลบเกลื่อนความผิดได้ในที่สุด ข้อที่ หก เหล่าร้ายสวมหน้ากากเหยื่อ กลยุทธ์สุดร้ายกาจของคนชั่ว เคยเจอคนชั่วที่ชอบตีโพยตีพาย ทำตัวเป็นเหยื่อไหมพวกมันเหมือนนักแสดงมืออาชีพ สวมบทบาทเป็นผู้ถูกกระทำ ร้องไห้คร่ำครวญ เรียกร้องความเห็นใจ ทำไมพวกมันถึงทำแบบนั้น ก็เพื่อกลบเกลื่อนความชั่วร้าย เบี่ยงเบนความสนใจ และที่สำคัญหวังจะเอาเปรียบคุณ แต่ระวังนะ อย่าหลงกล วิเคราะห์เรื่องราวอย่างมีวิจารณญาณ หาความจริง อย่าเชื่อทุกอย่างที่พวกมันพูด อย่าให้พวกมันเอาเปรียบ ยืนหยัดเพื่อตัวเอง จำไว้ คนชั่วมักพลิกแพลง พวกมันใช้ความเห็นอกเห็นใจเป็นอาวุธ อย่าปล่อยให้พวกมันเข้าถึงความรู้สึกของคุณ สู้กลับเปิดโปงความชั่วร้าย
การเผชิญหน้ากับความชั่วร้ายอาจเป็นสิ่งที่ยากลำบาก แต่การมีวิจารณญาณ การยึดมั่นในหลักการ และการไม่ยอมแพ้ต่อการหลอกลวงจะนำไปสู่ชัยชนะได้ในที่สุด การเปิดเผยความจริง และยืนหยัดต่อสู้อย่างสันติวิธีจะเป็นจุดแข็งของเรา เพราะความยุติธรรมอยู่เคียงข้างเรา ขอให้เราทุกคนมีกำลังใจและความเข้มแข็งในการเผชิญหน้ากับความชั่วร้าย และพิชิตการหลอกลวงทุกรูปแบบ ด้วยความมุ่งมั่นและการดำเนินการอย่างมีสติ เราจะสามารถเอาชนะพฤติกรรมอันเลวร้ายได้ในที่สุด
ข้อที่ เจ็ด คนชั่วคุกคามทางการเงิน จงปกป้องตัวเอง เคยเจอคนชั่วชอบควบคุมเงินทอง กดขี่ข่มเหงไหม พวกมันเหมือนปลิงดูดเลือด คอยหาเหยื่อเพื่อเอาเปรียบ ทำไมพวกมันถึงทำแบบนั้น ก็เพื่อกลบเกลื่อนความชั่วร้าย หวังจะเอาเปรียบ กลยุทธ์ของพวกมันมีอะไรบ้าง กดดันให้ยืมเงิน บังคับให้โอนทรัพย์สิน ควบคุมการใช้จ่าย หลอกลวงเอาเงิน แต่ระวังนะ อย่าให้พวกมันควบคุมเงินทองของคุณ จัดการเงินอย่างชาญฉลาด ขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ จำไว้ คนชั่วกลัวความเข้มแข็ง พวกมันต้องการเหยื่อ อย่าปล่อยให้พวกมันเอาชนะ สู้กลับปกป้องความเป็นอิสระของคุณ
สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักว่าคนที่มีเจตนาไม่บริสุทธิ์มักเลือกเหยื่อที่อ่อนแอและพึ่งพาได้ง่าย การมีความเข้มแข็งทางการเงิน ไม่หวั่นไหวต่อการหลอกลวง และมีความรู้ในการปกป้องตนเอง จะทำให้พวกเขาไม่สามารถเอาชนะเราได้ ดังนั้นจงยืนหยัดปกป้องอิสระและทรัพย์สินของคุณอย่างเข้มแข็ง อย่ายอมจำนนต่อการคุกคามทางการเงิน พึ่งพาตนเองและขอคำปรึกษาจากผู้รู้เมื่อต้องการความช่วยเหลือการมีความมั่นคงและความชาญฉลาดทางการเงินจะช่วยให้เราพ้นจากการตกเป็นเหยื่ออันตรายของคนพวกนี้ได้ในที่สุด
ข้อที่ แปด คนชั่วถูกเปิดโปงแล้วจะตอบโต้ เตรียมตัวรับมือ เคยเจอคนชั่วถูกเปิดโปงแล้วปั่นป่วน ไล่ล่าไหม พวกมันเหมือนสัตว์ที่ถูกต้อนจนมุม พร้อมจะพุ่งโจมตี กลัวไหม ไม่ต้องกลัว เราจะสอนวิธีรับมือกับพวกมัน พวกมันมีวิธีตอบโต้แบบไหนบ้าง ใส่ร้ายป้ายสี ปั้นน้ำเป็นตัว ปั้นดินเป็นรูป ทำลายล้างชีวิต โจมตีชีวิตส่วนตัว อาชีพ แต่เราจะไม่ยอม วิธีรับมือ เตรียมพร้อม คาดการณ์และวางแผนรับมือ เก็บหลักฐาน บันทึกทุกอย่างไว้ รักษาความปลอดภัย ระวังตัว ขอความช่วยเหลืออย่ากลัว มุ่งมั่นสู้ต่อไป จำไว้ คนชั่วกลัวความจริง พวกมันพยายามปิดปาก อย่าปล่อยให้พวกมันเอาชนะ สู้กลับเปิดโปงความชั่วร้าย
สิ่งสำคัญที่ต้องจดจำคือคนชั่วย่อมกลัวความจริง และจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อปิดปากผู้ที่เปิดโปงพวกเขา ดังนั้นเราต้องยืนหยัดด้วยความมั่นคง ไม่ยอมจำนนหรือถอยหนีจากการต่อสู้เพื่อความถูกต้อง ความกล้าหาญและการดำเนินการอย่างมีสติ จะนำพาเราสู่ชัยชนะเหนือความชั่วร้ายในที่สุด เพียงแต่ต้องเตรียมพร้อมอย่างดี ไม่ประมาท และอย่ากลัวที่จะแสวงหาความช่วยเหลือจากผู้อื่น หรือหน่วยงานที่สามารถคุ้มครองคุณได้การรวมพลังกันจะเป็นกำลังสำคัญในการต่อกรกับอิทธิพลและอำนาจในทางที่ผิด สู้ต่อไปเดินหน้าเปิดโปงความจริง เพื่อสังคมที่ดีกว่า ด้วยความสามัคคีและมุ่งมั่น เราจะสามารถปราบความชั่วร้ายลงได้ในที่สุด